สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการสาธิตวิธีทำปอมปอมลูกใหญ่นะคะ ประมาณเจ็ดสิบรอบนะคะ เริ่มแรกให้เราเอาไหมตัวนี้ค่ะ ใส่ตรงไปตรงนิ้วก้อยนี่นะคะ แล้วเอานิ้วก้อยเราหนีบไว้ แล้วพันไหมแบบนี้นะคะ พันไปเลยค่ะ ประมาณเจ็ดสิบรอบ ให้ฟูๆเลยนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ รอบมือไปเลย อ่า พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราตัด ตัดแบบนี้นะคะ แล้วเราหาเชือกที่จะมัด เวลาเราจะมัด ดึงออกจากมือเรา ทำท่าแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วเอาวางลง วางลงโต๊ะ เอาไหมตัวนี้ขึ้น ตรงกลางนะคะ แล้วหาคนช่วยกด กดลงไปตรงกลางนะคะ กดแน่นๆ อ่ะ แล้วก็ปล่อยออกมา หน้าตางานจะเป็นแบบนี้ เราต้องรัดตรงนี้ให้แน่นเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราตัดเนี่ยมันจะหลุด หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดแต่ง โดยการที่เอากรรไกรที่คมๆเลยนะคะ เสียบเข้าไปตรง ตรงตรงกลาง ตัดไอ้ตรงที่มันเป็นรอยพับนี้ทั้งหมด นี่นะคะ พยายามตัดตรงกลางๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งเอา นะคะ พอตัดข้างขวาเสร็จก็มาตัดข้างซ้าย มือเราจับตรงเส้นนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็ดู ดูว่ายังหลงเหลือตรงไหนไหม ตอนที่เราตัดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ตอนที่เราจะแต่ง เราคว่ำตรงนี้ลง แล้วเอามือเราจับ รูดแบบนี้นะคะ รูดให้มันไปทางด้านเดียวกัน จับแบบนี้นะคะ จับแล้วก็เอาตรงผู้ด้านบนขึ้น ข้างล่างจับให้แน่นนะคะ จับให้แน่น เลี้ยงให้มันโผล่ตรงส่วนที่มันเกินออกมา แล้วที่เหลือเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุดคือเอากรรไกรนะคะ ตัดแต่ง ค่อยๆเล็มไปนะคะ เล็มในส่วนที่เกินออกไป ตรงนี้มันจะฟุ้งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัดแต่งตรงที่ส่วนที่เกิน ตัวที่เกินเนี่ยมาจากตอนที่เราพันนะคะ เพราะว่าตอนที่เราพันเนี่ยเราพันรอบมือ อาจจะยาวบ้างสั้นบ้าง มันก็แต่งได้ ปอมปอมยิ่งหนายิ่งสวยนะคะ ลองดู นะคะตรงนี้ก็ตัดแต่ง อ่ะแล้วเราก็เช็คงานเรา ทีนี้เวลาเราจะเช็คงานว่ามันโอเคไหม เราก็คลี่มันออก เนี่ยเขย่า ปอมปอมมันจะเริ่มดีดตัวมันออกมานะคะ แล้วมันก็จะมีมีบางอันที่มันอยู่ด้านข้างที่มันยังไม่สวยเราก็แต่งมันได้ เวลาเราเอาไปไปติดกับหมวกอะค่ะ ตรงนี้ถ้าเราไม่เล็มเนี่ย บางเส้นมันก็จะยาว เราก็ตัดแต่งมัน นี่ค่ะ เราก็จะได้ปอมๆแล้ว นี่นะคะ ยิ่งแน่นลูกมันจะยิ่งสวยอะค่ะ มันจะหนาอย่างนี้เลย ทีนี้เรามาดูวิธีเย็บงาน หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูวิธีเย็บ ตัวนี้เป็นตัวหมวกที่พี่ถักเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นปอมๆที่ทำแล้ว เวลาเราจะเย็บ ไหมมันจะมีอยู่สองด้านแบบนี้นะคะ เอาด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในเข็ม พอใส่เข้าไปในเข็มเสร็จแล้ว เรามาดูตรงตรงช่องตรงนี้นะคะ เราจะเอาตัวเข็มเนี่ยลงไปเหลื่อมตรงนี้อันนึง แล้วอีกอันนึงลงด้านนี้ แล้วมัดกันด้านในเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราใส่เข้าไปด้านใน ดึงทะลุไป อีกด้านหนึ่ง เราจะทำแค่รอบเดียวนะคะ เพราะอย่างนั้นเอาตอนที่เรามัดอะค่ะ เอาแน่นๆ นี่นะคะ มันจะอยู่เหลื่อมตรงกันข้ามกันนิดนึง เนี่ยค่ะ ลงตรงนี้ ปลดเข็มออก แล้วเราพลิกด้านใน พอพลิกด้านใน งานจะอยู่แบบนี้นะคะ จับมัดเลยค่ะ มัดแน่นๆ มัดก็มัดเงื่อนไปเลย นี้นะคะ มัดเงื่อนตายไปเลย สองรอบไปเลยค่ะ พอสองรอบเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ตัดเหลือไว้นิดนึง นี้ เราก็จะได้ปอมๆที่ติดอยู่ตรงกลางหมวก แบบนี้ ลองทำดูนะคะ